สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากับ อี พี สุดท้าย อี พี ที่สี่ค่ะ เรื่องการดูแลดวงตาของเราค่ะ การดูแลดวงตาเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลดวงตาสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตายาวตามวัยค่ะ ว่าควรดูแลอย่างไร หนึ่งนะคะ ควรพักสายตาจากการมองใกล้เป็นระยะบ้างค่ะ และสอง ปรับสภาพแวดล้อมในที่ทำงาน ให้สามารถเห็นหรือมองวัตถุไกลๆได้บ้างค่ะ ในช่วงพักตานั่นเองค่ะ สาม เน้นรับประทานอาหารที่บำรุงสายตาและต้องครบห้าหมู่นะคะ และสี่ สวมใส่แว่นตาให้เหมาะสมและตรงกับค่าสายตาของเราค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ควรตรวจสุขภาพตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งและเป็นประจำทุกปีค่ะ อย่าลืมนะคะ การดูแลดวงตาเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะที่สำคัญดวงตาเรามีแค่เพียงคู่เดียวนะคะ